ทำไม มันจึงโศกเศร้า น้อยใจนี้ได้ แล้วทำไมมันจึงคึกคักคะนองฮึกเหิมได้ ถ้ามันไม่ใช่ตัวกูถ้ามันไม่ใช่ตัวกู หรือถ้ามันไม่ได้เป็นตัวกูเป็นตัวที่เป็นถ้ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรจะเรียกว่าตัวตนนะ ทำไมมันจึงน้อยใจก็ได้ แล้วก็ฮึกเหิมคึกคะนองก็ได้ ทำได้อย่างตรงกันข้าม อย่างนี้แล้วก็รู้ว่านั่นแหละคือธรรมชาตินั่นแหละคือธรรมชาติ คือไปตามเหตุตามปัจจัย ธรรมชาติอีกส่วนหนึ่งมันเป็นเหตุมันเป็นปัจจัยมันปรุงแต่งให้ธรรมชาติส่วนนี้เป็นไปลักษณะที่เราเรียกว่า ยกหูชูหางฮึกเหิมคึกคะนอง เรือบางคราวธรรมชาติอีกส่วนหนึ่งมันปรุงแต่งไปทำให้เศร้า สยบ ซบเซาไปเลย น้อยใจไปเลย นี่มันยากอยู่ตรงที่ว่าพวกเราไม่ได้รับการสั่งสอน มาแต่ทีแรก เพื่อให้รู้แต่ว่า แม้แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตใจรู้สึกคิดนึกได้หรือจิตใจนี้ก็เป็นเพียงธรรมชาติ เราไม่รับคำสั่งสอนมาว่าจิตใจก็เป็นเพียงธรรมชาติ ผมเองก็รู้สึกได้ ว่าตั้งแต่ผมเกิดมาพ่อแม่สั่งสอนยังไงพูดจายังไงจะเข้าโรงเรียนแล้วโรงเรียนเขาสอนกันยังไง หรือหนังสือหนังหาที่อ่านอยู่มากมายตอนหลังนี่มันว่ายังไงกระทั่งมาเรียนธรรมะในพุทธศาสนาเท่าที่รู้และนี่มันไม่มีใครบอกว่า แม้แต่จิตใจที่คิดนึกอะไรได้นี่ก็เป็นเพียงธรรมชาติ มันเพิ่งมาอ่านเอาเองเพิ่งสังเกตเห็นหรือเพิ่งเข้าใจคำนี้ ที่เขาได้พูดไว้แล้วถูกแล้วในพุทธภาษิตพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แล้วว่า ไอ้ทุกอย่างนี่สักว่าธรรมชาติ แต่เราไม่เข้าใจเราเข้าใจไม่ได้ เพราะเราไม่รับการสั่งสอนอย่างนั้นมาตั้งแต่อ่อนแต่ออก และยิ่งมาเรียนอย่างนั้นวิธีสมัยนี้ด้วยแล้วก็ยิ่ง ไม่เข้าใจคำว่าธรรมชาติ เมื่อเราก็ได้รับการแวดล้อมแต่มีตัวฉันตัวฉันตัวฉันของฉันเพื่อยกสถานะตัวฉันของฉันกันเรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุด มันก็ไม่มีทางที่จะเข้าใจเป็นเพียงธรรมชาติ ต่อเมื่อศึกษาพุทธศาสนา เข้าใจได้ถึงหัวใจของพุทธศาสนามันจึงจับหลักอันนี้ได้ ตามหลักของพุทธศาสนาหรือของพระพุทธเจ้าก็ตามถือว่า ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติ และในสิ่งที่เรียกว่าจิตใจนี่ที่แสนจะวิเศษที่แสนจะประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับมีความสามารถเหลือประมาณนี้มันก็เป็นเพียงแต่ว่าธรรมชาติ ธรรมชาติตามธรรมชาติ นี่มันจึงจะเข้าใจได้ในข้อที่ว่าโอ้ย ไอ้ตัวกูไอ้ตัวกูของกูนี่มันก็ เป็น ที่เรียกว่าสังขาร คือของที่ถูกปรุงขึ้นชั่วขณะ อย่างภาษานี้เขาเรียกว่า product หรือ by product จะต้องไปไม่ใช่ตัว product แท้ๆ เป็นผลชั่วขณะ หรือบางทีก็เป็นเพียงปฏิกิริยาชั่วขณะ ของจิตที่ถูกกระทบกระเทือน มีแสดงปฏิกิริยาเกิดขึ้นชั่วขณะ หรืออย่างดีที่สุดก็เป็น product อันหนึ่งหรือ by product อันหนึ่งชั่วขณะหนึ่งที่ทำให้มีความรู้สึกร่าเริงเป็นสุขอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอยู่ เมื่อเราก็พอใจเราไม่รู้สึกว่านี่ถูกกระทำหรือว่านี่ถูกจับเชิดถูกเขาจับเชิดเราไม่รู้สึกอย่างนั้น รู้สึกเป็นของดีวิเศษกับเราเสมอไป นั่นจึงไม่เข้าใจได้ว่าไอ้จิตใจหรือทรัพย์สมบัติทั้งหมดของจิตใจนี่มันเป็นเพียงธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีตัวตน ที่ควรจะเรียกว่าตัวตนแล้วมันก็ไหลเรื่อยคือเปลี่ยนแปลงเรื่อย นั้นถ้า อยากจะแนะนำตรงนี้พิเศษหน่อยหนึ่งว่า ถ้าผู้ใดสามารถ สร้างอะไรขึ้นมา วิธีการหรือว่า ความบังเอิญก็ได้ ด้วยเจตนาจะทำด้วยความคิดความตั้งใจก็ได้หรือว่าความบังเอิญก็ได้ ให้มันรู้สึกว่านี่มันธรรมชาติ ยิ่งทำเห็นเป็นธรรมชาติลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไป นั่นแหละถูกแล้ว นั่นแหละคือ กำลัง กำลัง เข้าถึงพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ก็จะดูอะไรก็ได้ นั่งดูอะไรอยู่ก็ได้จะดูอะไรอยู่ก็ได้ ไม่ใช่อ่านหนังสือไม่ใช่เรียน พระธรรมหรือไม่ใช่อ่านหนังสือธรรมะไม่ใช่เรียนพระธรรม จะนั่งดูไอ้สัตว์ผู้เมียสองตัวมันกำลังเสพทำอะไรกันอยู่ก็ได้ หรือว่าจะดูปลาดู ปูดูกุ้งดูหอย มันกำลังทำอะไรอยู่ในลักษณะที่ ทำให้เราคิดว่ามีจิตใจมีความรู้สึกเป็นจิตใจเป็นตัวตนของมันเป็นอะไรของมันคือเป็นตัวมัน รู้สึกเป็นตัวตนของมัน อย่างนี้เรียกว่าโง่ แต่ถ้ามองลึกถึงขนาดที่เห็นว่าโอ้ย ปฏิกิริยาตามลำดับที่ส่งกันมาของธรรมชาติ จึงมีปรากฏการณ์อันนี้ การเสพอสัตธรรมระหว่างสัตว์ผู้มีหรือว่า มันจะกระทำอะไรที่น่าอัศจรรย์ในลักษณะที่เราจะคิดว่าเป็นตัวตนเสมอ เราจะเห็นความปรารถนาของมันก่อน การที่สัตว์ตัวผู้ตัวเมียจะเป็นสุนัขหมูหมากาไก่ปูปลาอะไรก็ตามใจแม้แต่คางคกอึ่งอ่างก็ตามใจดูมันกัน จะมองเห็นความปรารถนาที่รุนแรงแสดงออกมา แล้วก็กระทำกิจกรรมอันนี้และด้วยอะไรด้วยอำนาจของอะไร ถ้าเห็นเป็นด้วยอำนาจของตัวตนตัวมันตัวตนอะไรอยู่ก็มันก็เรียกว่า มันตายด้านแค่นั้นความรู้มันไปไม่รอดมันตายด้านแค่นั้น ก็มองเห็นมันเป็นเพียง perpetual flux ไหลเรื่อย ของการกดดันของปฏิกิริยาต่างๆที่มัน มาตั้งแต่แรก ทางเนื้อทางหนังทาง ความรู้สึกทางอะไรต่างๆแล้วแสดงอาการอันนี้ออกมา